ผ่านมาเราก็ถือว่าเรื่องของของรายได้การท่องเที่ยวเนี่ยมาจากนักท่องเที่ยวแล้วก็เป็นรายได้เรียกว่าเป็นรายได้หลักๆของประเทศด้วยซ้ำไปแต่ว่าช่วงหลังๆมานี้ค่ะดูเหมือนใครหลายคนก็จะพูดแหละว่าโอ้นักท่องเที่ยว โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีน หดหายหายไปอันอันนี้ต้องถามถึงสถานการณ์ก่อนว่าสถานการณ์การท่องเที่ยวไทยตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะในในในมุมของทางแอตตาเอง
ก็ประเด็นแรกนะครับก็เราต้องยอมรับว่านักเที่ยวหดตัวจริงๆนะครับเพราะว่าจากเดิมเนี่ย ถ้าเรามองเทียบกับปีสองพันสิบเก้า มาจนกระทั่งพอหลังโควิดประเทศเปิดแล้วปีสองพันยี่สิบสามมาสองพันยี่สิบสี่ ปีที่แล้วเนี่ยตัวเลขค่อนข้างดีเนาะพอปีสองพันสอง สองพันยี่สิบสี่พอเราจบตัวเลขนักเที่ยวจีนที่ประมาณ หกล้านห้าแสนเจ็ดหมื่น คน แล้วก็ตอนนี้ผมอยู่ที่จีนนะผมมาทำโรดโชว์ก็วันนี้ได้พบปะแล้วก็ได้มีการสัมภาษณ์กับผู้ประกอบการที่นี่จริงๆแล้วเมื่อปีที่แล้วช่วงเดือนธันวาเนี่ย forecast booking เอ่อ forward booking เนี่ยของเดือนมีนาเมษาปีนี้นะ เต็มมาล่วงหน้ามาสี่เดือนแล้วก็ ตัวผู้ประกอบการจีนเองแล้วก็โดยตลาดเองก็ทุกคนก็คาดหวังปีนี้ตลาดจีนมาไทยน่าจะดีโดยเฉพาะผมอยู่ที่ฉงชิ่งเนาะที่มณฑลฉงชิ่งก็เป็นมณฑลที่รักประเทศไทยชอบประเทศไทยเพราะว่าเขาเป็นประเทศที่อยู่ในหุบเขาไม่มีทะเลเนาะแล้วก็อาหารรสชาติเนี่ยก็ใกล้เคียงกับคนไทย แล้วก็ที่สำคัญก็คือการเดินทางเวลาบินจากฉงชิ่งมาประเทศไทยก็เป็นระยะทางแค่สามชั่วโมงกว่ามันสะดวกในทุกๆด้านว่านักไฟล์ที่เข้ากรุงเทพเข้าภูเก็ตเข้าสมุยแม้กระทั่งเข้าเชียงใหม่ก็ต่างได้รับการตอบรับที่ดีแต่เขาก็คิดไม่ถึงคือมาต้นปีเราก็เจอเหตุการณ์หวังซิงเนาะ
อืม
ก็ทำให้ ไฟล์เนี่ย ลูกค้าที่เก็บมาถึงเดือนมีนาเมษายกเลิกหมดเลย ก็ทุกคนก็ก็พยายามประคองตัวไป จนกระทั่งผ่านเดือนกุมภามีนาไปก็คิดว่าเหตุการณ์เริ่มนิ่งแล้วกระแสก็ว่าจะน่าจะดีขึ้นก็มาเจอเหตุการณ์แผ่นดินไหวอีก พอเจอแผ่นดินไหวอีกเราก็ซบต่อมาเนี่ยทรุดต่อมาอีก
ค่ะ
สองสาม เดือนเนาะ จนกระทั่งมาเดือนนี้จริงๆแล้วเนี่ยตัวเลขเดือนนี้
ค่ะ
มันเริ่มบวกแล้วเพราะว่าปกติแล้วตัวเลขตัวเลขตลาดจีนเนี่ยนะครับตัวที่มันต่ำสุดก็คือช่วงเดือน
อืม
พฤษภาและมิถุนา แต่ว่าพฤษภามิถุนาปีนี้ตัวเลขเนี่ยมันมีนัยสำคัญที่สำคัญมากๆมันมีความใกล้เคียงหรือสูงกว่าเดือนมีนาและเมษาเล็กน้อยซึ่งปกติโดย nature ของมันทุกปีอ่ะพฤษภาและมิถุนาตัวเลขต้องต่ำกว่านั่นหมายถึงว่าแนวโน้มทิศทางของครึ่งปีหลังน่าจะดีขึ้นเราก็เลยได้เห็นว่าเดือน กรกฎา ก็คือเดือนนี้ตัวเลขของแอตตาเองตัวเลขของจำนวนที่เป็นนักท่องเที่ยวที่มาแบบกรุ๊ปเนาะมันโตขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็เห็นทิศทางแล้วว่าตัวเลขอ่ะมันค่อนข้างดีเพราะนั้นในเมื่อตัวเลขคณะที่มันเป็นเป็นกรุ๊ปก็โต
อืม
เอฟ ไอ ที ก็น่าจะโตก็ดูตัวเลขเป็นทางการเนาะจากตอนที่มันโลน่ะมันตกไปเหลือวันละ ห้าพัน หกพัน ตอนนี้มันขึ้นมาวันละ สองหมื่น สองหมื่นสาม พัน เพราะแนวโน้มช่วงนี้เป็นช่วงซัมเมอร์ก็คิดว่าเดือนหน้าน่าจะต่อไปได้อีกเราก็มาเจอสองวันนี้ก็เจอเหตุการณ์ วิกฤตสงครามเขมร
อืม
เนาะก็กัมพูชา
ค่ะ ค่ะ
ก็ปรากฏว่า ก็เดือนหน้าก็ booking ก็เริ่มเริ่มร่วงอีกแล้วนะครับก็เริ่มมีข้อกังวล
อืม
เพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่าสงครามจะหยุดได้เมื่อไหร่เราก็ข่าวที่ดูว่ามันก็ยังไม่ดูมีไม่มีวี่แววน่าจะหยุดได้เนาะ จนกระทั่งเมื่อคืนนี้ คืนนี้ที่เราเห็นได้ข่าวมาว่าล่าสุดว่าหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปก็จะมีการหยุดยิงแล้วก็หวังว่าถ้าเกิดมีการหยุดยิงแล้วเจรจากันได้นะครับผมว่าก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ก็ จากเหตุการณ์เมื่อกลางวันที่มีการ กราดยิงที่ตลาดอตก
อืม ค่ะ
ก็ก็ผมว่าเหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่มันจะมีผลกระทบต่อตลาด นักท่องเที่ยวแน่นอนเพราะว่าหนึ่งอตกเนาะก็เป็นตลาดที่นักท่องเที่ยวนั้น ก็นิยมเดินทางไปอยู่แล้วสองเนี่ยมันเป็นใจกลางกรุงเทพแล้วมันก็เป็นพื้นที่สาธารณะ
ค่ะ
แล้วอยู่ดีมีการยิงกันตายถึงห้าหกศพเนี่ย ซึ่งนั่นหมายถึงว่า คนที่ประเทศที่เขา มีความปลอดภัยแล้วก็มีการควบคุมเข้มข้นในเรื่องอาวุธปืน เนี่ยเขาก็จะตั้งข้อสงสัยว่าประเทศไทยทำไม มีประเด็นเหล่านี้ได้อย่างไรอันนี้ก็คือคงจะต้องเป็นสิ่งที่มาตรการที่รัฐต้องต้องรีบแก้ไขอย่างเร่งด่วนแล้วก็ต้องทำให้ข่าวนี้ต้อง สามารถที่จะคลี่คลายได้โดยเร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เนาะว่าหนึ่งประเด็นว่ามันเป็นประเด็นของการส่วนตัวเนาะสองเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ตอนนี้จบอะไรอย่างไรผมว่าเรื่องเหล่านี้จะต้องมีการ เคลียร์แล้วก็พูดกันให้ชัดเจนเพราะว่าอย่าลืมว่านักท่องเที่ยวเนี่ยโดยเฉพาะอย่างนักท่องเที่ยวจีนนะถามว่าทำไมเขาให้ความสำคัญเพราะหนึ่งเนี่ยนะครับหลังจากโควิดแล้วเนี่ยคนจีนเนี่ยกลับมา ยึดปัจจัยในการตัดสินใจเดินทางเนี่ยถึง แปดสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นปัจจัยแรกในการตัดสินใจเดินทาง ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะหนึ่งเนี่ยคนจีนน่ะได้จากนโยบายลูกคนเดียวก็ทำให้ทั้งครอบครัวเนี่ยทุกคนก็จะฝากความหวังนะครับอยู่คนเดียวว่า ฝากความหวังกับกับคนในครอบครัวเพราะนั้นคนในครอบครัวเกิดเป็นลูกชายหรือเป็นคนทายาทคนใดคนหนึ่งเนี่ยเกิดมีปัญหาปุ๊บมันจะทำให้ครอบครัวเขา แทบจะพังเลยเพราะว่าอย่างที่เราทราบนโยบายลูกคนเดียวลูกชายคนเดียวก็อาจจะต้องเลี้ยงคนหกคนเนาะเพราะว่าทั้งบ้านภรรยาบ้านตัวเองปู่ย่าตายายแล้วก็ลูกหลานมันมันมันจะครอบคลุม สามถึงสี่ เจเนอเรชันเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถือว่าเป็นปัจจัยหลักสำคัญมากเพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยเองพอวันนี้เรามาทำการสัมภาษณ์ตัว ผู้ประกอบการเองประเด็นเรื่องความปลอดภัยก็ยังเป็นประเด็นหลักๆที่เราจะต้องเร่งดำเนินการแก้ไขซึ่งที่ผ่านมามันเริ่มที่จะดีขึ้นดีขึ้นแล้วเราก็มาเจอดาบสองดาบสามซ้ำเนี่ยเหมือนกับคดีหวังซิงเริ่มจะเริ่มจะดีขึ้นเราก็มาเจอแผ่นดินไหวตึกถล่มพอตึกถล่มเริ่มที่จะเริ่มจะเงียบไปแล้วอ่าเราก็จะเราก็มาเจอเหตุการณ์สงครามอีกแล้วนะครับสงครามกำลังจะจบเราก็มาเจอเหตุการณ์ยิงอีกแล้ว เนี่ยแหละครับปีนี้ก็เลยต้องบอกว่าการท่องเที่ยวเราก็สะบักสะบอมเจอแต่เหตุการณ์ใหญ่ๆซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่เรา
อืม
เราคาดไม่ถึงแล้วควบคุมไม่ได้เราก็คงจะต้องแก้ไขต่อไปแล้วครับแล้วแต่ว่าในส่วนของตลาดอื่นๆตลาดระยะไกลตลาดอเมริกาตลาดยุโรปนะครับก็เป็นในทิศทางที่ดีตลาดอินเดียตลาดอาหรับก็จึงถือว่าดีเนาะแต่ว่าจากเหตุการณ์กราดยิงตรงนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีผล
อืม
ในระยะสั้นได้มากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ที่สำคัญเลยก็คงจะต้องระมัดระวังมากขึ้นครับ
อืมก็น่าจะเป็นเรื่องของการการทำให้เอ่อนักท่องเที่ยวเนี่ยเชื่อมั่นได้ว่าเอาล่ะถ้ามาประเทศไทยแล้วจะต้องมีความปลอดภัยจริงๆแล้วจะไม่เจอเหตุการณ์แบบนี้ซึ่งซึ่งมันก็ยากนะคะเพราะเราไม่สามารถคาดคาดการณ์อะไรได้ล่วงหน้าว่ามันจะมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรแบบไม่คาดคิดเกิดขึ้น
แต่ประเด็นอย่างนี้ครับคือทุกประเทศในโลกเนี่ยนะครับ ปัจจัยหลักเลยคือประเทศไหนที่สามารถ มีสร้างมาตรการความปลอดภัยได้ดี มีความเชื่อมั่นนักท่องเที่ยวก็จะไปที่นั่นก่อนเป็นหลักอย่างเช่น ผมยกตัวอย่างเช่นญี่ปุ่น เรารู้เลยว่าญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีภัยธรรมชาติเยอะมีแผ่นดินไหวเยอะถามว่าทำไมคนไทยยังนิยมไปญี่ปุ่นวันนี้คนจีนก็นิยมไปญี่ปุ่นคนทั่วโลกนิยมไปญี่ปุ่นเพราะเขาเชื่อมั่นในตัวมาตรการของประเทศเขาว่าถ้าเกิด ภัยพิบัติจริงๆประเทศเขาก็มีมาตรการที่สามารถจะเข้ามาดูแลนักท่องเที่ยวเข้ามาดูแลความปลอดภัยคนในประเทศเขาได้ดี ทำให้นักท่องเที่ยวส่วนหนึ่งเขาก็มีความมั่นใจกับการเดินทางไปเหมือนกับวันนี้ทุกคนก็จะเชื่อว่าถ้าไปสิงคโปร์สิงคโปร์ก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่มีความปลอดภัยมากที่สุดในโลกนะสิ่งเหล่านี้นะครับคือสิ่งที่วันนี้ประเทศไทยต้องรีบทำให้ได้เราเร่งทำให้ได้อีกส่วนหนึ่งนอกจากปัจจัยด้านความปลอดภัยแล้วก็มาในประเด็นเรื่องค่าเงินบาทปีที่แล้วค่าเงินบาทเนี่ยนะครับหนึ่งหยวนแลกเงินบาทได้
อืม
ห้าจุดสี่ เนาะพอมาปีนี้หนึ่งหยวนแลกเงินบาทได้แค่เหลือแค่ สี่จุดห้า ค่ามันต่างกัน ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จากค่าครองชีพที่เราสูงขึ้นด้วยมันก็ทำให้เราความคุ้มค่าในการใช้จ่ายที่มาประเทศไทยเขาก็รู้สึกว่าเราเนี่ยสู้เวียดนามไม่ได้เวียดนามก็ได้ทั้งความใหม่ความสดและต้นทุนถูกกว่าเราเดินทางก็ พอๆกับเราเนาะแล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆมีโรงแรมใหม่ๆการเดินทางสะดวกสบายสิ่งเหล่านี้แหละครับเป็นปัจจัยหลักที่มันมีผลที่ทำให้ ท่องเที่ยวของเราปีนี้ได้รับผลกระทบค่อนข้างมาก
ทีนี้อย่างที่หัวข้อบอกเลยค่ะว่าแล้วณสถานการณ์ตอนนี้เองนี่คุณดรดรอดิษฐ์คิดว่ามันจะการท่องเที่ยวของไทยเนี่ยมันเข้าสู่เรื่องของโหมดอันตรายขนาดนั้นเลยไหมคะ
อย่างนี้ถ้าเรามองมองตลาดอื่นๆนะครับผมคิดว่า เราถดถอยบ้างแต่ก็ยังไม่ถึงขนาดว่าเราจะต้องโอ้มันเข้าสู่วิกฤตหนักนะก็คงจะไม่ใช่ปีนี้อย่างที่เราคุยกันเนาะ ตลาดจีนเนี่ยเราอาจจะย่อตัวลงมาหรือหรือสักประมาณสักห้าล้าน เราเชื่อว่าเราน่าจะทำได้นะครับเพราะครึ่งปีแรกได้ประมาณสองล้านหก นะครึ่งปีหลังเนี่ยดูไปแล้วถ้าอย่าให้มีอะไรที่มันกระทบหนักมากกว่านี้ห้าล้านเรามีโอกาสที่จะไปได้แต่ตลาดจีนนะครับ จะดีไม่ดีก็ต้องมาดูในไตรมาสสุดท้ายแล้วว่าช่วงเดือนสิบเนาะสิบ สิบเอ็ดโดยเฉพาะช่วงวันชาติถ้ากระแสวันชาติกลับมาดีจากการที่รัฐบาล นะครับโดยเฉพาะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยของของงบประมาณจากรัฐบาลมาสนับสนุนให้ทำ charter flight เข้ามาเนี่ย หนึ่งพัน flight ถ้าสามารถเรา สามารถเทียบ boost แล้วก็ขนคนเข้ามาได้เป็นเป็นแสนแสนคนเนี่ยผมว่ากระแสการท่องเที่ยวมันกลับมาความเชื่อมั่นกลับมาก็เชื่อว่าจะดีแน่นอนส่วนตลาดอื่นๆตลาดอินเดียปีนี้ก็น่าจะทำ new high อยู่แล้วสองล้านสี่ตลาดอาหรับก็ถือว่าดีอยู่แล้วนะครับจะมีก็เพียงตลาดญี่ปุ่นที่มันซบเซาไปหลายปีเพราะว่าค่าเงินเยนมันตกไปมากแต่ปีนี้ก็กลับมาในทิศทางที่บวกก็มีตลาดแต่ก็จะมีตลาดรัสเซียกับตลาดเกาหลีที่มัน ย่อตัวลงเล็กน้อยเพราะตลาดเกาหลีเราก็เจอปัญหาในเรื่องของเครื่องบินตก ของเจจูแอร์เมื่อต้นปีแล้วก็หลังจากนั้นมาก็ค่าเงินวอนก็ตกด้วยนะครับก็เลยทำให้ตลาดเกาหลีปีนี้อาจจะไม่ค่อยดีนักแต่ก็หดตัวเล็กน้อยเหมือนกันส่วนตลาดรัสเซียก็คงจะต้องดูในช่วงครึ่งปีหลังฤดูหนาวปีนี้นะครับว่าแล้วก็ภาวะสงครามที่มันจะมีผลต่ออย่างไรแต่โดยภาพรวมแล้วผมก็คิดว่าเราก็อยู่สัก สามสิบสี่จุดห้า ถึง สามสิบห้า ล้านเหมือนกับ ตามที่ทาง K Research นะครับหรือธนาคารกสิกรได้ทำคำนวณไว้ผมว่าก็อยู่ประมาณนั้นครับก็ถามว่า
ค่ะ
เราวิกฤตไหมผมก็ไม่ได้คิดว่ามันวิกฤตนะเมื่อเทียบกับในภาพใหญ่แล้วโดยที่สำคัญก็คือว่าศักยภาพของเราเองเนี่ยมันมีพื้นฐาน มีความเชี่ยวชาญแล้วก็มีมาตรฐานที่ดีเพียงแต่ว่ารัฐบาลต้องมุ่งเน้นในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานจากเมืองหลักไปเมืองรองนะครับทำถนนหนทางทำระบบคมนาคมแล้วก็ทำมาตรการความปลอดภัยให้เกิด ความเชื่อมั่นให้ได้แล้วประเด็นสุดท้ายที่เป็นคอขวดที่สำคัญที่สุดก็คือ ระบบการสื่อสารนะครับทำยังไงนะครับที่เราจะสู้ ในไวรัลได้ทุกวันนี้มันมีปัญหามากคือบนโซเชียลเน็ตเวิร์กกระแสข่าว fake news กระแสข่าวเชิงลบมันไปเร็วแต่ว่าหลายครั้งที่เวลาเราเกิดปัญหาเชิงวิกฤตแล้วเรา มีมาตรการมาแก้ไขได้ช้าไปมันก็ทำให้เกิดการลุกลามครับ
ทีนี้พอพูดถึงเรื่องอ่ะเราเราอาจจะต้องวางเรื่องของตลาดจีนเอาไว้แป๊บหนึ่งแต่ว่าอย่างที่ดรบอกว่าอ่าแล้วตลาดอื่นๆเนาะมันก็ยังคงมีมีมาเรื่อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นรัสเซียอินเดียทางยุโรปเองโดยเฉพาะเวลาเรามีเรื่องของการสำรวจทีไรเนี่ยมันก็จะเป็นตลาดประเทศไทยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในแหล่งที่นักท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวมักจะมีจุดหมายปลายทางมาที่บ้านเราเสมออันนี้มันก็เหมือนเหมือนเหมือนเป็นการบอกได้ว่าล่ะเราไม่ถึงขั้นวิกฤตหรอกเราก็น่าจะมีแนวโน้มที่ดีโดยเฉพาะในช่วงปลายปลายปี แล้วเราก็เห็นว่าถ้าช่วงปลายปีถ้าไม่มีอะไรเข้ามาแทรกเนี่ยก็ถือว่าน่าจะไปได้ดี มีแนวโน้มดีขึ้น
ยังพอไปได้ครับก็ก็ยังก็ยังดีขึ้นกว่าครึ่งปีแรกนะครับแต่ว่ามันก็ถ้าเทียบกับปีที่แล้วก็อาจจะมีการหดตัวเล็กน้อยนะครับเหมือนกับที่ทางธนาคารกสิกรได้ประเมินไว้นะครับผมก็คิดว่าอยู่ในประมาณนั้นประมาณ สามสิบสี่จุดห้า ถึง สามสิบห้า ล้าน นะครับก็อยู่ในเรนจ์นี้
ค่ะแล้วมาตรการอย่างอย่างถ้าเราดูเรื่องของมาตรการของรัฐบาลเองที่จะเข้ามาช่วยเหลือต่างๆมากมายเนี่ยเราจะมองยังไงบ้างคะก็จะมีประสิทธิภาพในการเข้ามาช่วยเหลือโดยเฉพาะกับผู้ประกอบการมากน้อยแค่ไหน
คือสิ่งหนึ่งที่ตอนนี้ที่ที่เราคาดหวังนะครับถ้าเกิดเรายังคาดหวังตลาดนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเข้ามาในประเทศได้ผมว่า ค่าเงินบาทที่มันแข็งเกินไปเนี่ยนะครับสามสิบสองบาทนี่แหละผมว่ามันเป็นหัวใจหลักตัวหนึ่งเลยทำให้การตัดสินใจเดินทางเข้ามานะครับความคุ้มค่าในการใช้จ่ายจากค่าเงินในหลายประเทศที่เขาอ่อนตัวในขณะที่เราแข็งตัว แต่ว่าเรากลับไม่ได้มีเศรษฐกิจที่ดีขนาดนั้นเนี่ยผมว่าเนี่ยคือปัจจัยหลักตัวหนึ่งที่รัฐบาลกับธนาคารแห่งประเทศไทยต้องมาดูแล้วครับว่าทำยังไงในเรื่องของค่าเงินบาทให้มันอ่อนตัวลงมากกว่านี้ได้หรือไม่นะครับเพื่อจะช่วยพยุงทางด้าน อุตสาหกรรมท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมส่งออกผมว่าค่าเงินมันเป็นปัจจัยสำคัญนะครับประเด็นที่สองเนี่ยการที่ทำไงให้ผู้ประกอบการในภาวะเช่นนี้ในภาวะที่กำลังเดือดร้อนเศรษฐกิจในประเทศไม่ดีเขาสามารถเข้าถึงแหล่งทุนนะครับทำไงให้เขาสามารถประคองตัวไปได้ประเด็นที่สามก็คือมาตรการที่รัฐบาลจะมาช่วยในการกระตุ้นตลาดนะครับไม่ว่าโครงการ เราเที่ยวคนละครึ่ง
อืม
นะครับก็อยากจะให้รัฐบาลทำให้มันเป็นโครงการที่ใหญ่ขึ้นแล้วทำให้มันมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็สามารถกระจายตัวให้คนใช้งานได้เร็วยิ่งขึ้นมันก็จะมีผลในทางปฏิบัติหรือผลในการกระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีขึ้นส่วนในตลาดต่างประเทศอย่างเช่นตลาด inbound ผมว่าโครงการ Summer Blast ที่เป็น Joint Promotion ทำเรื่อง Charter Flight ก็ดีทำเรื่อง Incentive ผมว่าดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็เราผู้ประกอบการก็ ช่วยกันพยายามทำให้ทุกอย่างเนี่ยทำได้ตามเป้าหมายที่รัฐบาลวางไว้แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยถ้าในเฟสแรกเราสามารถทำได้ดีทำได้ตามที่รัฐบาลวางเป้าหมายเราก็อยากให้รัฐบาลช่วยประคองแล้วก็ออกเฟสสองเฟสสามมาให้เราสามารถที่ดึงตลาดกลับมาอยู่ในระดับที่มันมั่นคงได้นะครับอาจจะใช้เวลาอีกสักหนึ่งหรือสองปีผมว่าเรากลับมาได้แน่นอนครับ
ทีนี้ในส่วนของรัฐบาลแล้วถ้าเรามามองในส่วนของผู้ประกอบการเองนะคะเราจะต้องให้เขาปรับตัวยังไงบ้างหรือว่าตัวทั้งแอตตาและเฟตตาเองเนี่ยเข้ามา มีบทบาทในส่วนนี้ยังไงบ้างไหมคะ
ประเด็นแรกเนี่ยตัวผู้ประกอบการเองคงจะต้อง เอ่อเลือกทำงานที่มีความถนัดมากขึ้นเนาะ เพราะว่าอย่างวันนี้ที่เราได้คุยกับลูกค้าคุยกับเอเจนต์ที่เมืองจีนเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ลูกค้าเนี่ย บอกมาเมืองไทยสมัยก่อนเราเขาก็จะบอกให้ว่าเอ้ยฉันอยากไปเมืองไทยนะ ทางเอเจนต์ก็จะเอารายการเมืองไทยที่มีอยู่ที่มันเป็นแพ็ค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 เนี่ยโยนไป ลูกค้าบอกฉันเอางี้งี้แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่เดี๋ยวนี้ลูกค้าเขาจะมาบอกเลยว่าเขาจะมาเมืองไทยเขาจะไปเมืองไหนเช่นจะมาเมืองไทยฉันจะไปกรุงเทพ ฉันไปกรุงเทพฉันจะต้องไปกินอาหารร้านนี้ฉันต้องไปเที่ยวที่นี่ฉันต้องไปเช็คอินที่นั่นฉันต้องไปร้านคาเฟ่นี้ฉันจะต้องไปนั่งเรือที่นี่ฉันต้องไปทำสปาร้านนี้คือลูกค้ามีข้อมูลอย่างละเอียด แล้วก็ บอกเลยว่าเขาอยากได้อะไรเป็นยังไงเพราะนั้นผู้ประกอบการคุณต้องพัฒนาตัวเองคุณต้อง มีความถนัดมีองค์ความรู้พื้นฐานในการดูแล คุณภาพได้ดีขึ้นให้ลูกค้าสามารถที่เชื่อมั่นในคุณได้มากขึ้นแล้วที่สำคัญข้อมูลคุณต้องมีความแม่นยำในการ service ลูกค้าแล้วก็ทำงานในลักษณะที่เป็น tailor-made ซึ่งตรงเนี้ยทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการพัฒนาในเรื่องของทักษะทางวิชาชีพที่ทางผู้ประกอบการที่ต้องมีมากขึ้นมากกว่าในอดีตเพื่อทำให้ลูกค้าสามารถที่จะเชื่อมั่นในการที่ มาใช้บริการของคุณเนาะอีกส่วนหนึ่ง ก็คือ การบริหารจัดการในลักษณะที่ทำ collaboration ก็คือเราอาจจะต้องรู้ว่าตัวเองเก่งเรื่องใดไม่เก่งเรื่องใดแล้วเราก็คงจะต้องสร้างเครือข่ายผู้ประกอบการด้วยกัน ทำขึ้นมาทำอย่างไรให้เราสามารถที่แลกเปลี่ยนองค์ความรู้แลกเปลี่ยนทรัพยากรแล้วทำงานลักษณะเป็นทีมเวิร์คขนาดใหญ่นะครับแล้วมันจะทำให้เรานั้นมั่นคงขึ้น นะครับและสุดท้าย ก็คือเป้าหมายทางการตลาด ก็คงจะต้องมีความชัดเจนมากๆว่า อะไร ตรงไหนราคาเป็นยังไงลูกค้าอยู่ที่ไหนใครทำอะไรอย่างไร ผมว่าเรื่องเหล่านี้คือสิ่งที่ตัวผู้ประกอบการก็คงจะต้องมีกลยุทธ์ในการทำงานที่แม่นยำขึ้นในขณะที่เรากระเป๋าแฟบลงเนาะเพราะนั้นการที่เราจะยิงด้วยกระสุนที่มันเป็นปืนกล
อืม
เราคงไม่มีแล้วเราก็ต้องทำงานเป็น sniper ถ้าเราจะทำงานเป็น sniper ก็คือการล็อกเป้ายิงก็ต้องมีความแม่นยำ การล็อกเป้ามีความแม่นยำเพราะทุนเราน้อยเรายิ่งต้อง เก่งมากขึ้นผมว่าเนี่ยครับคือสิ่งที่ผู้ประกอบการต้องปรับตัว
ค่ะและในในส่วนของตัวแอตตาเองและเฟหรือเฟตตาเองค่ะเราเข้ามาดูแลตรงนี้ยังไงบ้างไหมคะ
ในส่วนของตัวสมาคมเราเองเนี่ยอย่างแรกเนาะเราก็พยายามที่จะสร้างพื้นที่สร้างโอกาสอย่างเช่นวันนี้เรามาที่ประเทศจีนเนาะวันนี้เราทำ บี ทู บี ที่ฉงชิ่งพรุ่งนี้เราจะบินไปหลานโจวอีกเอ่อแล้วก็ต่อไปเมืองหางโจวเรามาหนึ่งสัปดาห์บินสามเมืองก็คือเป็นการพาสมาชิกมาพบปะผู้ประกอบการที่นี่โดยที่เราก็สร้างเครือข่ายพันธมิตรดึงเอ่อให้ททท.มาสนับสนุนเอ่อให้เอ่อ King Power ให้หน่วยงานหลายๆทั้งภาครัฐภาคเอกชนมาแล้วก็เอาสมาชิกเราร่วมกันมาเดินทางมาเรียกความเชื่อมั่นแล้วก็มาบอกตลาดว่าเรามีอะไรยังไงแล้วก็ทำให้เขาสามารถที่จะ มีโอกาสได้ลูกค้ามากขึ้นมีโอกาสทางธุรกิจมากขึ้น ประเด็นที่สองเราก็พยายามที่สร้างองค์ความรู้นะครับโดยการที่ อย่างเช่นเราเปิดฝึกหลักสูตรฝึกอบรมด้าน เอ ไอ ให้กับสมาชิก นะครับเราก็ก็พยายามที่จะถ่ายทอด องค์ความรู้ในเชิงวิชาการนะครับมันในเรื่องงานวิจัยก็ดีในการที่เราร่วมมือกับสกสวปปขทำเรื่อง Marketing Foresight มองแนวโน้มตลาดล่วงหน้าหรือว่าการที่เราบริหารจัดการความเสี่ยงด้วยการทำเครื่องมือในการทำเรื่อง Social Sentiment ทุกครั้งที่ตลาดมีความอ่อนไหวเราก็มีเครื่องมือเหล่านี้เข้าไป ตรวจสอบตลาดแล้วก็ใช้เป็นวิธีการบริหารความเสี่ยงแล้วเราก็พยายามที่พยายาม voice ไปบอกให้สมาชิกได้เตรียมตัวและเฝ้าระวังได้ถูกต้อง
ได้ค่ะวันนี้ต้องเรียกว่าข้อมูลครบถ้วนนะคะแต่คงต้องติดตามกันต่อไปว่าในช่วงต่อไปปลายปีหลังจากทุกอย่างมันดีขึ้นแล้วเนี่ยแนวโน้มที่นักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นชาวจีนหรือชาวชาติอื่นๆเนี่ยจะได้เข้ามาเพิ่มเติมในประเทศไทยเรามากขึ้นนะคะวันนี้ขอบคุณดรอดิษฐ์มากนะคะ
ครับสวัสดีครับ